ลิงคือใครอ่ะ
มีลิงป่าด้วยเหรอ
เฮียวิดีโอคือแก่จัดเลย
พี่ได้ทันมาแล้ว
พี่เขาบอกให้แต่งตัวธีมเดินป่าไอ้จั่วมันแต่งตัวเข้าป่า
เป็นป่า
เอออยู่ในป่า
เจ้าคือลิงเหรอ
ในป่า
ลิงเหรอ แต่เลย
เฮีย
ไอ้ลูก
อ้าวไม่ใช่
ไปหมดแล้วเนี่ย
อะไรวะเนี่ยทำไมมันยืด
เอาเฮียมาเนี่ยเบลอเลย
ไอ้เชี่ยไม่นี่มันไปอิ๋วเด็ดคนเด็ดลิงเด็ดลิงเทวดา ไอ้เหี้ยเด็ดลิงเทวดาไม่ต้องไปบอกว่าไปอิ๋ว
ไอ้เหี้ยไม่ กูจะตะเบะกูไม่ตะเบะเลย
ลงไปแล้ว กระดึบจะลงแล้วกระดึบเดินหน้ากระดึบเดินหน้า
อันนี้ไม่ได้โดนล่อมาทำถังเช่าใช่ไหม
ทำไมมองผมเป็นอย่างนั้นวะ
ลง ปุ๊บไม่แจกพวกคนละอัน
แจกพวก
นี่ไงซุนหงอคงนี่ไง
อ่ะเดินตามทางไปเรื่อยๆเดี๋ยวถ้าผิดทางเดี๋ยวบอกเองโอเค
เบิกเนตรเบิกกระฟองด้วย
ถือธงไปถือธงไป
เหี้ยเหมือนค่ายลูกเสือเหมือนกันนะ
มีร่มด้วย ไม่ต้องมีร่มกันด้วยเหรอ เดี๋ยวเราจะเดินตามทางกันไปเรื่อยๆนะครับ
ไปเดินตามไปลิงบ้าตาม
ไปจังอะพี่
เดินเฉยๆไม่ต้องวิ่งนะ
โอ้ยเหนื่อยแล้วอะ
เพื่อนด้วยเราเพื่อนด้วยเดี๋ยวลงป่านะด้านหลัง
เอาแล้วลิงมันอยู่หลังอะ
เออนั่นน่ะ
หยุดเดิน
อุ้ยทางมันชันมากทางมันชันมาก
ทางชัน
โอ้ย
ไอ้ม้าปารีปาไม่ได้พกของมาเลยว่ะ
ปวดใครมีน้ำมันมวยมากครับ
ปวดขา
รู้สึกว่าปวดขาแล้วตอนนี้
โอ้ยเดินไม่ไหวแล้วนะ
อ๋อนี่คือลิงกำลังแนะนำสถานที่อยู่
โอ้ยเหนื่อย
ไอ้เหี้ยเหมือนคนเดินป่าจริงอะ
แรงแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อะไรเขาเนี่ยทุกคนเรา เดินกันไปตามทาง
ที่เราปิ้งไก่
ลิงอย่าหยุดดิเฮ้ย
ไอ้ลิงเหนื่อยไอ้ลิงเหนื่อย
ไม่ไหวเหรอ
เหนื่อย
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
โอ้ยเจ็บน่องเจ็บน่อง
ตอนนี้ครับสวัสดีผู้ร่วมเดินทางสุกี้และผู้ติดตามทุกท่าน
มีปืนยิงลิงไหมฮะ
ตอนนี้เราเข้าสู่กิจกรรมการเดินป่าของแก๊งสุกี้นะครับผมนำทีมโดยเด่นชัยนะฮะแล้วก็จ่าต่อยนมโชยนะ
จ่าต่อยนมโชย
ตอนนี้นะครับเขาที่เราจะขึ้นไปเรียกว่าเขามะนาว
เขามะนาว
ทำ
ไมถึงชื่อนี้ครับ
มีประวัติไหมฮะ
เพราะว่าประวัติเพิ่งคิดนะฮะ ชื่อเพิ่งคิดแต่บอกตำนานไว้ก่อนนะฮะ
ตำนานเป็นยังไงฮะ
ตำนานก็แหลกครับผมทุกคน
ถ้าเราตำนานถ้าเราตำนานเขาไม่ได้ลองเล่าตำนานต่อยดิ
เฮีย
ตำนานแหกเขียวอะ
ทุกคนอาจจะเคยเรื่องมันจะมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งที่เป็นตำนานกล่าวขานกันมาเป็นปากต่อปากนับร้อยปีของ KK Town
ครับ
มันจะมี
ถึง100 ปีแล้วเหรอ
ปีศาจสีเขียวที่ต้นกำเนิดมาจากพัทยานะครับ ตำรวจหลายๆคนอาจจะเห็นเขาที่ตามจุดกองปูนต่างๆบางก็ว่ามันบินได้บางก็ว่ามันไต่กำแพงได้ นะฮะเขาจะออกมายามค่ำคืนนะฮะหลังดี6 โมงเป็นต้นไป เขาจะออกอาละวาดจนถึงเที่ยงคืนนะครับ
ผมติดปัญหาอย่างหนึ่งครับพี่
ไอ้เหี้ยเราตั้งใจฟังกันที่ผ่านเลย
ออกกรีดร้องออกกรีดร้อง
ออกไล่ล่ากองปูนนะฮะ
คือตอนนี้ตำรวจทุกนายมีห้อยแท็กเขียวไว้ที่คอนะครับบูชา
ใช่หลวงพ่อแท็กเขียวเพราะว่าทำให้
เคสไว
เลื่อนเร็ว
ไล่เคส
อะไรครับเนี่ย ทุกท่านเห็น น้ำบ่อน้ำข้างหน้านี้ไหมฮะ
บ่อน้ำ
ลงเลยไหมฮะ
สมัยก่อนมันจะมีเรื่องเล่าที่ชื่อว่าอังกอร์นะฮะ
โอ้ยอุ้ยผมได้ยินมันผ่าน
สดชื่น
ตรงนี้ครับผมเป็นจุดเริ่มต้นของอังกอร์
ไอ้บ่อน้ำนี่ไหมครับที่ว่าเคยมีบรรพบุรุษที่ชื่อว่า
เดี๋ยว
เอดิสันนะครับ ที่ว่าเขาทำมาเชตกไปในเนี้ย
เดี๋ยว
ใช่
ตามไปตัวอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวพี่เขาฉี่ลงบ่อน้ำเห็นไหมพี่
สายมาด้วย
เดินต่อเดินต่อไปเดินต่อไป
โอ้โหพี่เวฟ
ถ้าไปตรงนี้มันอุ่นกว่าเพื่อนวะ
ป่าหรือเปล่าอุ่นหลังๆหรือเปล่า
มันเหลือง
ๆ
เราต้องไปไหนต่อเราต้องไปไหนต่อ
แน่ตามทางไปน่ะ
เป็นมาเชเต้สีเงิน เอดิสันนันวาที่3ก็บอกว่ามาเชค่าไม่ใช่สีนี้ พอแม่อุมาก็เลยลงไปรอบที่สอง
ว่าลิงตายอะ
พอลงไปรอบที่สองแล้วเนี่ย พอแม่อุมาก็จิบมาเชขึ้นมาใหม่
เมื่อดูศพลิง เหี้ยอะไรเหี้ยแล้วตายจริง
ต้องบอก ทางเจ้าของที่พี่เขาทำราวมาแค่นี้เห็นไหมราวกั้นเนี่ยทำแค่นั้น
อะไรนะฟังแม่อุมานะนั่นโดนลิงตาย
ไปไงได้ไปไงได้อะ
ก็ไม่บอก
กูลงไปกูจะตายไหม ไอ้วิทย์ไม่ตายว่ะไอ้เหี้ย เอาไอ้วิทย์เอาไอ้วิทย์ ไอ้วิทย์เอากิ้งกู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  เอากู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 
ออกมาออกมา
ตรงนี้เดี๋ยวอยู่ตรงกงกันเนี่ย
ออกฝั่งขวามาออกฝั่งขวามา
โอ้ย
มีรั้วหน่อยไปตรงนี้มีรั้วระวังเนินระวังเนิน
เราไปอยู่ตรงรั้วเดี๋ยวเราตก
เราอยู่ตรงรั้วดีกว่าเราอยู่ตรงรั้ว
นะครับทุกคนอยู่สวนสัตว์ครับสวนสัตว์ เกาะรั้วดูลิงนะครับทุกคนเกาะรั้วดูลิงนะตอนนี้
เดนเดดำดิดดำดูดำ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยลิงมาแล้วว่ะ
ลิงเฮ็ดก่อนลิงเฮ็ดก่อน
เหี้ย
ว่าตาย
เหี้ยกูว่าตาย
กูบอกให้อ้อมขวามาแต่แรก
สงสารลิงด้วย
เหี้ย
มาแล้วมีหน่วยกู้ภัยแล้ว กู้ภัยแล้ว
นี่
โอ้ยช่วยชีวิตลิง
ไอ้ลิงโยก
เหี้ย ลิงเห็นบัตรเนี่ย
ลิงขึ้นแม่งมันมาแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
ไปต่อครับต่อ
ลิงต่อลิงกระจอกชิบหายเหี้ย
เหี้ยภาระไม่พอไอ้เหี้ยเดินอย่างเดียวภาระ
โดนนาน
อันนี้สวยจัดอ่ะ
ภาพ
ลิงลิงโดนบังหรือเปล่าลิง
ลิงพูดไม่ได้เออลิงเขาบอกมา เออ
โซนนี้โซนนี้โซนนี้
เออนั่นแหละ
ไอ้เฟืองบังเองบังข้ามหมดเลย
โอ้ปลาฉลาม
กระบองมันคืออะไรอ่ะ
กระบอง
กระบองแม่งบังหมดเลย เฮ้ยมีเต็นท์ว่ะมีเต็นท์ว่ะเชี่ยมีเต็นท์
นี่เราจะพักตรงนี้
สวย โดดไปแล้ว
เดี๋ยวมีใครเยี่ยวลงไปอีกวะเนี่ย
อุ่นเปล่าน้ำอุ่นเปล่าน้ำอุ่นเปล่า
โอเคถึงแล้วทุกคน
ครูแม่ง
เต็มเดี๋ยวมึงจะได้รู้ว่าพวกคุณเหนื่อยขนาดไหนเลยมาเนี่ย
โอ้โห
แล้วคือรถอ่ะมันมีอยู่แค่นั้นด้วย
ถ้าใช้รถเต็ม
ไงเดี๋ยวเรา รอบกองไฟกันตรงเต็นท์นี่ไหมหรือว่าตรงไหนดีตรงเต็นท์นี้
ก็ได้มั้งตรงเต็นท์
แบบลองเพลงกันชิวๆ
มันยังใช้อยู่เลยแก้มือมาละมันยังใช้อยู่เลยลูกแก้มือ
โอ้จ่าตึง
เกินจ่าเดี๋ยวรอกันเนี่ยรอโอ้อีกนานเลยปะวะปล่อยมันจะ
พี่เป็นทหารเก่าเลยไม่ก่อยพี่มา1-1กับรอดอปะ
เอ้ย
ไปหลอกนี่หลอกมือก็ทุกคนก็แยกย้ายแบบอะไรว่า
เสียงอะไร
กินครับทำกับข้าวกิน
เฮ้ยไอ้เหี้ย เหี้ยเสือ เหี้ยเสือมาไงวะไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูกำลังเซ็นเลย เรียบร้อยไอ้เหี้ยคนจัดทัวร์กู ไอ้เหี้ยคนจัดทัวร์ ไอ้เหี้ยวงแตกเฮ้ยสู้ดิสู้ดิสู้ดิไม้ไม้ไม้
ไม้ตั้งต้น
ไม้โซนก่อนมันมาแล้วมันมาแล้วพี่ มันมาแล้วมันตามมา
เหี้ยตายหา
เฮ้ย ตีดิตีดิตีดิ
อย่าล่ามันมาดิอย่าล่ามันมาดิ
ปลาไหวปลาไหว
อุ้ย อุ้ยกูไปก่อนแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว อุ้ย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 ไอเสือเรียเชี่ยเรียบร้อย ไอเชี่ยโดนเสือแดกตาย ทุกคน นี่แม่งเกิดเฮียอะไรขึ้น โอ้โหเสือยิ้วโอ้โหดูท่า เฮีย โอ้
อะไรนะ
มีใครส่งจีให้นานะยัง
แล้วผมส่งแล้ว อ้าวป้า
มือมาลั่นมือมาลั่นกด enter ตายแล้วมั้งกูติดมือไหม
เราไปเล่นกับเจ้า
แม่อุบาที่สามเข้าสิงกันแล้ว
หมูป่ามา
อีกไม่นี่
นี่ใครฉี่ลงน้ำมาเห็นไหม
เอ้ยหมูหมูหมู
หมูกัด
หมูหมูหมู
ตาย
พอแล้วเดี๋ยวตายอีก เปลือง AED
การหายใจทุกคนการหายใจหมูไม่เห็นการหายใจ
ใช่ทุกคนการหายใจ
หายใจ
ยิงข้างบนดิ ยิงข้างบนก็จบแล้ว โอ้โหบอสกูตายไม่เอาทรงเลย
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ตาย
ไอ้เหี้ยจีเนียสจีเนียส
ตายตาย
กลัวตายจริง
ในสถานการณ์ที่เกิดแต่ความแตกแยกแบบนี้มันจะต้องมีหนึ่งคนที่เป็นผู้นำว่าเราจะเอาตัวรอดยังไงมันจะต้องเป็นคนที่เคยเดินป่ามาเนิ่นนานมีความรู้อย่างนั้นน่ะ แต่มันจะเป็นใครวะที่มันแบบรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับป่า
คนหนึ่ง
ถ้านอกจากจ่าต่อยแล้วก็มีแต่ตาพาจนนั่นแหละที่พอจะมีประสบการณ์ทัดเทียมกัน
เอาเป็นว่าทุกคนทำมือ F3 นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า pass P A S S นะครับเลือกเอาสักอันหนึ่งครับเวลามันมา ได้ครับเลือกไปเลยครับนั่นแหละครับเราก็รอดแล้ว
พี่หมามาหมามาหมามา
มาป้าเดินมา
ไหนมาอูดิรออะไร
เอาลิงไปสู้นี่พี่จูไปสู้หมาป่าดิ
เอามีดไปแทงดิ
ตั้งโซนหน้าให้เหมือนที่ซ้อมไว้
การฝึกแก๊งเหรอ
นี่คือการ
น่ากลัวแต่ไว้
ตั้งเป็นกระดาน
เอ้าพี่กูตายไปเนี่ย
เดียวตั้งเป็นกระดาน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หมากระโดดหน่อยหมากระโดดหน่อย
หมาวับหมาวับ
หมากระโดดหน่อย
หมาปิง
นี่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 ทางซ้ายนี่นี่แล้วอุ้ยอุ้ย
ที่ขวาไปที่ขวา
ไป
เฮ้ยโคตร
โอ้ย
ตายเนี่ยบุ้ย
เฮ้ยตายไหมตายไหมเอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ตาย
ไหนวะไหนวะ นี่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 สวยสวยพี่เตะเตะ นี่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 โอ้ยมึงเตะสิวะ
ตัวนึงตัวนึง
ตายไหมขวาขวา
หมาชื่ออะไรครับหมา
มึงก็คุยกับหมาเองนะ
วินอุ้มหมา เจ๊เจ๊วินอุ้มหมา
สวัสดีครับหมา หมาชื่ออะไรครับหมา
ใช่ไหม
วินอุ้มหมาวินอุ้มหมา
อันนี้ไม่เห็นอันนี้ไม่ใช่น้ำมะเขือเทศนะพี่เรื่อง
เมื่อกี้มี
อุ้ยลิงโผล่มาลิงโผล่มาลิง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 
ลิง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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเนี่ยตัวเขาขายเบ็ดเวล5นี่
เดี๋ยวหาทางออกจากป่าก่อนนะอย่าเพิ่งซื้อของนี่ก็จะช้อปปิ้งแล้ว
จะช้อปปิ้งไงดูด้วยสภาพรอบเราตอนนี้เป็นยังไงนะ
แต่ยังไงเราก็ต้องอยู่ที่นี่เพราะว่า
เสือไปแล้ว
เสือ
ไปเหี้ยไปแล้ว
เฮ้ย
น้ำลงน้ำ
ไม่ช่วยกันนะ
เดี๋ยวดิ
อย่าไปกลัวดิ
กลัวอะไรมันกระโดดทีเดียวเราก็ตาย
อย่าไปกลัว
เต็นท์มันขยับได้อะทุกคนเห็นปะ
เฮ้ยมาแล้ว
เอาแล้ว
ไม้ได้ยินเสียงไหม
ไหนอะ
ไหนอะ
เฮ้ยมาแล้ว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 
ไหน
ตายไหนไหนไหนเอาแม่งเอาแม่ง
เอาเพื่อนออกมาชุบเอาเพื่อนออกมาชุบ
ไหนวะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อุ้ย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 ไม่
เสือติดไฟ
ลิงลิงลิง
ไหนวะไหนลิงเดี๋ยวไอ้เชี่ยลิงไอ้เชี่ยลิงลิงถือมีดลิงถือมีด
ลิงไม่ได้
ไหนวะลิงอยู่ไหนอะ
ใส่หมวกก่อนจะได้เห็นกันเอง
ใส่หมวกหน่อยใส่หมวกหน่อย
เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องให้ฟังระหว่างเอ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรมา
เสือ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 
ไอ้บอล
ไอ้มา
ตีตีตี
เอ็มมาไหมตีเอ็มมา
ผมหน่อยผมมีเอดีผมมีเอดี
ทำไมรอบแรกเราโดนเสือขย้ำหมดเลยวะ
นั่นดิไม่เราไม่ได้ตั้งตัวไงพี่
เอานี่ไงมันถ้าเปรียบเทียบกับบทเรียนชีวิตอ่ะมันก็เหมือนกับตอนเราไปนั่นแหละ
เฮ้ย
ให้กระท้อกันหมอมานี่
เราไม่ตั้งโซนชนไงเราต่างคนต่างวิ่งต่างคนต่างหนีไง
ฝากชุบด้วยปล่อยข้างบนไม่ได้
ได้แต่มองเธอข้างเดียวอยู่ที่ นี้ ก็พอแล้วไม่มีเงื่อนไขใดๆในความหวังดีแค่ได้ชอบเธออยู่ตอนนี้ และถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอและถ้าวันหนึ่งเธอเหนื่อยล้าจากเรื่องต่างๆจนเธอรู้สึกเหมือนว่าโลกนี้มันไม่เหลือใครโปรดจงรู้เอาไว้ว่าโลกนี้ยังมีความห่วงใยจากสุกี้ทุกคนตรงนี้ โว้
ตัวอะไรอีกครับน่ะ น้องแมวเหรอน้องแมว
อุ้ยแมวร้องด้วย